แม่น้ำมีความสำคัญต่อการดำรงอยู่ของทุกชีวิต เป็นแหล่งน้ำใช้อุปโภคบริโภคและการเกษตร เป็นเส้นทางคมนาคม โดยเฉพาะแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เป็นเสมือนสายชีวิตที่หล่อเลี้ยงผู้คนค่อนประเทศ แม่น้ำเจ้าพระยา มีต้นกำเนิดมาจากลำน้ำสี่สาย ปิง วัง ยม และน่าน ไหลมาบรรจบกันที่ปากน้ำโพนครสวรรค์ กลายเป็นแม่น้ำสายสำคัญของประเทศไทย ตลอดระยะทาง สามร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรจากนครสวรรค์ ไหลผ่านที่ราบลุ่มภาคกลางอันเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ เข้าสู่กรุงเทพมหานคร ก่อนไหลลงสู่ทะเลที่ปากน้ำสมุทรปราการ เมื่อสังคมเกิดการเปลี่ยนแปลง การสัญจรของผู้คนก็เปลี่ยนไป การใช้เรือในการข้ามแม่น้ำลดลง จึงมีการตัดถนนและสร้างสะพานเพื่อเชื่อมเส้นทางคมนาคม สิ่งที่เต็มใจจะนำเสนอต่อไปนี้ คือสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ที่มีชื่อตามพระนามของรัชกาลต่างๆในราชวงศ์จักรี โดยหยิบยกเรื่องราวที่น่าสนใจของสะพานนั้นๆมานำเสนอค่ะ ทราบกันไหมคะว่า สะพานพุทธมีชื่อที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า สะพานปฐมบรมราชานุสรณ์ และมีสัญลักษณ์เพื่อให้ร่วมรำลึกถึงวโรกาสที่รัชกาลที่หนึ่ง ทรงย้ายเมืองหลวงจากฝั่งธนบุรีมายังฝั่งพระนคร โดยรัชกาลที่หก โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่หนึ่ง ไว้ที่เชิงสะพานฝั่งพระนครอีกด้วย หลังจากการก่อสร้างสะพานกรุงเทพ และเปิดใช้มาร่วม สามสิบ ปี คณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้กรมโยธาธิการดำเนินการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งใหม่ เพื่อแก้ปัญหาการจราจรบริเวณสะพานกรุงเทพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานชื่อว่า สะพานพระรามสาม และนี่คือสะพานพระนั่งเกล้า ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี และนอกจากนี้ได้มีการสร้างสะพานพระนั่งเกล้าใหม่ เพื่อช่วยระบายรถจากสะพานเดิมอีกด้วยค่ะ มาถึงสะพานพระรามสี่ ที่สร้างขึ้นเพื่อแก้ปัญหาการจราจรบนถนนแจ้งวัฒนะ มีสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับการออกแบบบุษบกรูปทรงเจดีย์บริเวณหัวเสาสะพานดังนี้ค่ะ ความสูงจากยอดแท่นเสาถึงยอดบุษบก สูง สี่ เมตร หมายถึงพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ฐานบุษบกสูง หนึ่งจุดหนึ่งหกหก เมตร หมายถึงปีพระราชสมภพซึ่งตรงกับจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ความกว้างของแท่นเสา สองจุดสามเก้าสี่ เมตร หมายถึงปีที่เสด็จขึ้นครองราชย์พุทธศักราช สองพันสาม ร้อยเก้าสิบสี่ ความสูงจากทางเท้าถึงฐานบุษบก สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง เมตร หมายถึงวันพระราชสมภพ ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด สะพานพระรามห้า สะพานแห่งนี้มีชื่อเรียกกันทั่วไปในขณะก่อสร้างว่า สะพานวัดนครอินทร์ และเมื่อมีการก่อสร้างใกล้แล้วเสร็จ ทางกรมศิลปากรได้พิจารณาความเหมาะสมแล้ว เห็นว่าการตั้งชื่อสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้ สมควรพิจารณาพระนามหรือพระสมัญญานามของพระมหากษัตริย์ ในพระบรมราชจักรีวงศ์ และเมื่อได้พิจารณาจากหลักฐานและข้อมูลทางประวัติศาสตร์ปรากฏว่า พระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์หลายพระองค์ ล้วนทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่เมืองนนทบุรีเป็นอย่างยิ่ง แต่พระองค์ที่มีความสัมพันธ์เป็นพิเศษพระองค์หนึ่ง ได้แก่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คือนอกจากทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการพัฒนาในด้านต่างๆแล้ว ยังโปรดเสด็จประพาสท้องที่เมืองนี้ด้วย สะพานต่อมาคือสะพานพระรามหก เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วเสร็จในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง สะพานแห่งนี้ถูกกองทัพสหรัฐอเมริกาและอังกฤษทิ้งระเบิดอย่างหนัก ช่วงกลางสะพานขาด จึงมีการซ่อมแซมใหม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินเปิดใช้อีกครั้งค่ะ สะพานพระรามเจ็ด สร้างขึ้นเพื่อช่วยระบายรถจากกลางเมืองทางอโศก แยกพระรามเก้า ถนนรัชดาภิเษก ออกไปทางฝั่งธนบุรีค่ะ สะพานสมเด็จพระปกเกล้า สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เพื่อแบ่งเบาการจราจรบนสะพานพระพุทธยอดฟ้า ซึ่งใช้มาร่วม ห้าสิบ ปีแล้วในขณะนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานชื่อว่า สะพานสมเด็จพระปกเกล้า ความโดดเด่นสวยงาม ผสมผสานไปด้วยศิลปะแบบไทยๆ จากแนวคิดในการสร้าง เพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่แปด กรุงเทพมหานครจึงได้อัญเชิญพระราชลัญจกร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำพระองค์ มาเป็นต้นแบบในการออกแบบทางสถาปัตยกรรมของสะพานพระรามแปด และมาถึงสะพานที่ผู้คนเรียกกันติดปากว่า สะพานแขวน นั่นก็คือสะพานพระรามเก้าค่ะ ใช้เวลาก่อสร้างสามปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานชื่อว่า สะพานพระรามเก้า เพื่อความเป็นสิริมงคลในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ หกสิบ พรรษา สะพานภูมิพล มีลักษณะเป็นสะพานขึง แบ่งเป็นสองช่วงค่ะ ช่วงแรก เรียกว่าสะพานภูมิพลหนึ่ง เชื่อมถนนพระรามสามแขวงบางโพงพางเขตยานาวา กับตำบลทรงคนองอำเภอพระประแดง ช่วงที่สองเรียกว่า สะพานภูมิพลสอง อยู่ทางทิศใต้เชื่อมตำบลทรงคนองกับตำบลบางหญ้าแพรก อำเภอพระประแดงค่ะ ภายในหนังสือสะพานข้ามเจ้าพระยายังมีเรื่องราวของสะพานอื่นๆตลอดลำน้ำเจ้าพระยาที่น่าสนใจอีกมากมาย ซึ่งจะทำให้ผู้อ่านได้รับความรู้เกี่ยวกับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามากขึ้น ทางบริษัทสำนักพิมพ์แม็กจำกัด หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหนังสือเล่มนี้ จะเป็นสะพานนำไปสู่ความรู้ที่กว้างขวางยิ่งขึ้นค่ะ